คนมีศรัทธาย่อมมีโอกาส เพราะว่าถ้าคนพอใจในที่จะอยู่กับโลกนะ ก็อยู่ไปแต่พวกนี้เริ่มไม่พอใจละเริ่มจะหาทางหนีละ มันย่อมมีโอกาสเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่ตั้งจิตตั้งใจที่อยาก ฝึกปฏิบัตินะ ทรัพย์สมบัติทางโลกนี่เราใช้แค่ชาติเดียวนี่แหละ แต่ธรรมะอันเลิศนี้นะ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานี้เราจะทำถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ นะ นะชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ากูก็จะสู้อยู่เงี้ยกูเคยพูดอย่างเงี้ย นะ เอาให้มันถึงที่สุดให้มันถึงที่สุดให้ได้ ไม่ต้องไปคำนึงว่าไม่มีบุญวาสนาไม่มีบุญไม่มีอะไรไม่มีกูก็จะสร้างให้มันมี นะจำไว้ เราไม่รู้หรอกว่าเรามีบุญหรือไม่มีบุญ ให้ทำให้ถึงที่สุดก่อนด้วยความเพียรพยายามด้วยขันติบารมีต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนนำเอาพระธรรมเอาคำสอนนั่นแหละลงมือปฏิบัติให้ถึงที่สุดก็แล้วกันนะ
เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะ
เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เลยอานาปานสติเนี่ยนะ เราจะทำถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ ชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ากูก็จะสู้อยู่เงี้ยกูเคยพูดอย่างเงี้ย